นี่วันนี้เรามา เราจะไป เวียดนามนะไปเวียดนาม นี้เป็นครั้งที่สองแล้ว นะอันนี้ครั้งที่สองวันนี้เราไปกับทัวร์นะ เราไปตาม รอยของช่อง พวกเราไปเจอร์นี่มานะ เพราะว่าดูแล้วทริปเนี้ย น่าจะ work แล้วจากที่เราไปครั้งแรกอ่ะมัน เป็นที่เที่ยวบางที่ที่เราไม่อยากไปเดินเยอะนะแต่เที่ยวเนี้ย work เพราะว่านอกจากพักบานาฮิลเนี่ยเต็มๆแล้ว ก็ยังไปนอน
ที่โรงแรมญี่ปุ่น
โรงแรมญี่ปุ่น ออนเซ็นด้วย ก็คิดว่าน่าจะ work นะ อย่างหนึ่งเรามีสปอนเซอร์สองคน นะ นี่นี่สปอนเซอร์เรานะ
ยังเป็นทางการ
อันนี้สปอนเซอร์เราอย่างเป็นทางการนะ นี่ดรจ๊อบกับดรจุ๊บนะ นะทริปนี้คือลูกเลี้ยงนะลูกเลี้ยงทริปนี้
ค่ะ ก็พอเราจะไปกับลูกนะเด็กวัยรุ่นเราก็ต้องดูก่อนว่าอย่างสถานที่ที่แบบมันเดินเยอะหรือว่ามันเป็นอ่า
นะฮะ
โบราณอย่างเงี้ยนะคะว่าอ่าอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนี้เพราะว่าลูกเราก็ยังวัยรุ่นเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามไปที่มันแบบ
อ่า
อ่าไปแล้วบรรยากาศดีมีเครื่องเล่นแล้วก็ ตื่นตาตื่นใจทริปนี้จะแตกต่างจากทริปเดิมแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวติดตามเราไปเป็นระยะระยะนะคะเพราะว่าไปแล้วเขาอยู่แล้วประพันเนาะเราประทับใจเนาะเกินความคาดหวัง
อ่าใช่ ครั้งที่แล้วเนี่ยที่ประทับใจคือบานาฮิลบานาฮิลคือแบบบรรยากาศต่างประเทศมากเลยนะเหมือนสไตล์ยุโรปนะไม่ใช่สไตล์เอเชียเลย
ค่ะ
เลยครั้งนี้อยากพาพาลูกไป ไปดูนะเราคิดว่าน่าจะประทับใจนะขออย่างเดียวฝนอย่าตกเพราะว่าเวียดนามนี้อากาศเอาแน่นอนไม่ได้นะตกได้ทุกฤดูกาลนะฮะ
ว่า อ่ะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆถามว่าเอ๊ะมีเงินสักประมาณไม่เกินสองหมื่นแล้วอยากเที่ยว อ่ะอยากเที่ยวต่างประเทศแล้วทำให้อ่ะประทับใจบรรยากาศดี เติมเต็มเงินที่เราจะเสียไปก็คืออ่าเวียดนามกลางเป็นที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะเพราะว่านอกจากอากาศดีสถานที่ดีแล้วแล้วก็อ่า คือไปมาแล้วประทับใจแนะนำนะคะ
ก็สำหรับคนที่ จะไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกนะก็แนะนำว่าให้ไปเวียดนามนะเพราะว่า เวียดนามเนี่ยก็ไม่ไกลนะจาก ประเทศไทยเนี่ยจากกรุงเทพนะไปเวียดนามก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเองนะ ก็ไม่ไกลเลยก็เหมือนบินจาก อ่าดอนเมืองไปหาดใหญ่เลยนะฮะถ้าใครจะอยากไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกนะขอแนะนำเลยเวียดนามนะฮะโดยเฉพาะเวียดนามกลางนะ ถ้าใครอยากไปชมธรรมชาติเขา ป่าเขาน้ำไผ่นะก็ไป เวียดนามเหนือ นะฮะถ้าใครอยากไปพักเกาะนะหรือทะเลอะไรเนี่ยก็เวียดนามใต้นะ นะฮะเดี๋ยว ติดตามเรานะว่าเวียดนามกลางรอบนี้จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่อาคารใหม่นะฮะเขาบอกว่าสังเกตตรง นี่หางพญานาคเห็นไหมฮะ จะมี เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งศูนย์แปด นะฮะ นะบางสายการบินต้องไปที่ สนามบินใหม่นะฮะ นี่สังเกตจากหางพญานาคก็ได้นะฮะแล้วก็นี่เลย เดินลงไป นะฮะ มาถึงแล้วนะฮะ มาพร้อมฝนเลยอะไรครับเนี่ย อุตส่าห์มาฤดูหนาวเนี่ย ฝนตกซะนั้น นี่กำลังรอไกด์ท้องถิ่นอธิบายอยู่นะ อ๋อเซ็งเลยฝนตก เดี๋ยวต้องเดินตากฝนนะไปขึ้นรถอีก นี่คือสภาพรถนะรถทัวร์เรานะเป็น สี่ห้าที่นั่งแต่วันนี้คณะเรามียี่สิบห้าคนนะเลยนั่งแบบ ตามสบายเลย อ่าแล้วสีสันเยอะเหลือเกินที่นี่ แต่ที่สำคัญเนี่ยฝนตก อุตส่าห์มาฤดูหนาวแล้วฝนยังตามมาอีก
เหนื่อยไม่ได้เนาะพี่เนาะนะครับผมนะเพราะว่าก็ช่วงนี้นะครับมวลอากาศเย็นนะครับผมนะพัดลงมาจากทางประเทศจีนภาคเหนือ
มื้อแรกจะเป็นบุฟเฟ่นะฮะคือจะเป็น จริงๆร้านเนี้ยคือจะเป็นร้านที่สามแต่ เหมือนว่าบอกว่าอ่าวันที่สามเนี่ยร้านเขาจะปิดก็เลย มา กินก่อนวันนี้นะ จะเป็นบุฟเฟ่ นะฮะ นี่เลยนี่นี่สภาพร้านนะ จะเป็นแบบสไตล์สไตล์จีนนะฮะ อาหารก็มีมากมายนะฮะ นี่ นะก็จะมี มีหลายอย่างนะ
ผักเต็มไปหมดเลย
นี่นะ ก็จะเป็นอาหารแบบนี้นะถามว่ารู้จักไหมก็ไม่รู้จักนะก็ตักตักมาก่อน
บางอย่างมันก็คล้ายๆกับบ้านเรา
เออ เดี๋ยวก็ มาลองดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อร่อยปะป๊า
เคยได้ยินนะว่าอันเนี้ยไอ้พันธุ์ผักเนี้ยอร่อย
เหรอ มีผัก
อืม
ผักอะไรปะ
นี่เป็นหมูชะพู นี่เป็นใบชะพูนะแล้วข้างในอ่ะ ข้างในเป็นหมู ข้างในเป็นหมู มีหอยลายด้วย อันนี้ เนื้ออะไรไม่รู้
มีหอยด้วยนะป๊าป๊า หอยเนย มองเห็นปะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู
หอยนางรม อันนี้เนื้ออะไรไม่รู้นะเหนียวเหนียวหน่อย แหนมเนืองเวียดนามนะเนี่ย
งานพี่จ๊อบกินใช่ไหม
ไอเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ
หมู
เหนียวเหนียวหน่อยนะเนี่ยมันจะไม่เหมือนเมืองไทยนะ
แต่ครัวซองอร่อยดีต้อง ยังไม่อื้อเลยนะ
ยังไม่ได้ดูเลยที่ใช้หอย แต่ของหวานมีให้เลือกเยอะมาก
คนที่มาเวียดนามไม่รู้นะ แหนมเนืองเนี่ยสู้บ้านเราไม่ได้นะ
อืม
รสชาติมันจะไม่เหมือนเลย พิซซ่าทะเล
เอ้าพิซซ่าอยู่มุมไหน พิซซ่าอร่อย หอยอบเนยจ้ะ หอยแมลงภู่ เต็มเต็มป่ะป๊า
นี่เป็นโซนผลไม้กับของหวาน นี่ก็มีถั่วเขียวนะ ถั่วเขียวก็เหมือนบ้านเรานะมีลูกลาน รวมมิตร อันนี้ก็โซนด้านนอกจะเป็นอาหารทะเล จะเป็นพวกอาหารทะเลนะในนี้ นี่แล้วพวก ปิ้งย่าง เนี่ยจะเป็นพวกปิ้งย่าง ผมหวานนะ เมื่อกี้หมดไปสองอันนะ น่าจะเป็นแบบวุ้นนะ แต่ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่นะ ออกแบบจืดๆนิดนึง
พานาคอตต้าอร่อย
ป้ากินด้วยกันได้นะ
แล้วก็อันเนี้ยขนมอะไรไม่รู้
ข้าวเหนียวมะม่วง
มันไม่อร่อยนะ มันแข็งๆ แป้งแข็งๆ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะ ข้าวเหนียวนี่แข็งเป๋งเลย มะม่วงเนี่ยก็ไม่เหมือนมะม่วงบ้านเรานะ มะม่วงจะออกเปรี้ยวๆ เนื้อ เนื้อแข็งๆ
เอาเหรอ
คล้ายมะม่วงแก้วบ้านเรา แต่มะม่วงแก้วบ้านเราอร่อยกว่า ส่วนเนี้ยขนมอะไรไม่รู้ ออกเค็มๆ อันเนี้ยจะออกเค็มๆนะ กล้วยทอดแบบเนี้ยโอเคใช้ได้ อันเนี้ยนิ่ม
พอเห็นเขาสั่งเปิดแล้วก็อยากลอง
แล้วก็ ไอเนี้ย
สั่งของหวานเลยครับ
ไอนี้ก็จะแข็ง ถ้าแบบเนี้ย อันนี้จะแข็งนะ
สั่งไงอ่ะ
ถั่วเขียวก็นะถั่วเขียว
สั่งไง
เฝอบอก
ก็โอเค
เออน่ากิน
นะถั่วเขียวใช้ได้
บอกขอเฝอ มากินก่อนดิลูกไม่ไม่กินนะ
ถั่วเขียวหวาน
อ่ะ
แล้วก็นุ่มดี
คุณโค้ช
นะ
แม่เห็นขนมหวานแล้วอยากกิน
นะของแม่
ของแม่
รสชาติเป็นไงบ้างขนม
ของแม่ขนมอ่ะพิซซ่าก่อนป๊าป๊าพิซซ่าก่อน
อ๋อขนมยังไม่กินเหรอ อ่าพิซซ่า
พิซซ่าอันนี้เห็นเมื่อกี้ป๊าป๊าบอกกินแล้วมันอร่อยนะ
อืม
อืม
อร่อย
อืมแต่ของแท้เลยป่ะหรือเป็นเพราะมันไม่ร้อนก็ไม่รู้
ไม่เหมือนกินก๋วยจั๊บเลย
แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
มากก็กิน
อันนี้เขาเรียกว่ารากบัวมันมีรากบัวมันมีสับปะรดแล้วก็มีพุทราเดี๋ยวชิมดูเดี๋ยวชิมดูก่อน
อืมสวยหวาน
รสชาติเป็นยังไงหวานอ่ะป้ามันเป็นแบบขนมหวานบ้านเราเนี่ยแหละอืมไม่มีน้ำแข็งเมื่อกี้ไม่เห็นอันนี้เขาเรียกอะไรป๊าป๊า
นี่พนาคอตต้า
อืม
อร่อย
ขนมหวานอร่อยสรุปแล้วขนมหวานนี่อร่อยอืม
อืมดีมากเลย
สวยอร่อยนะ
อันนี้เป็นเป็นเค้กค่ะเค้กช็อกโกแลตแล้วก็เหมือนกับนมสด
ดีมาก เนื้ออะไรวะ เนื้อ
อืมเข้มข้นนี่ทานขนมเป็นอย่างที่สามแล้วขนมใช้ได้เลยอร่อยค่ะวันนี้เรามาพักที่ซีการ์เด้นนะคะที่ดานังนะป๊าป๊าเนาะอ่าวันนี้นะคะเรามาในวันที่สิบห้านะคะมีนาคมเหรอไม่ใช่มกราคมค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องนะคะห้องวันนี้เราพักห้องหกศูนย์หนึ่งนะคะอ่าดูได้เลยนะคะพักวันนี้เรา request ว่าเป็นเตียงเดี่ยวอ่านะคะตามธรรมเนียมเลยนะคะห้องก็ดูกระทัดรัดดีนะคะพอเดินเข้าประตูมาซ้ายมือนะคะก็จะเป็นห้องส้วมนะคะแล้วก็มีอ่างด้วยป๊าป๊าอ่างนี่รูปทรงคนไทยเลยป๊าป๊าไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะแล้วก็ของใช้ครบนะที่สำคัญต่างประเทศมาเมื่อไรก็ประทับใจนะคะก็คือจะมีแปรงสีฟันกับยาสีฟันนะคะอันนี้ของใช้ครบ จบกระทัดรัดดี นะคะ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมด้วย ค่ะ มีกระจกเต็มตัวเลยค่ะ เวลาเราแต่งตัวไปเราจะได้รู้ว่าสวยงาม ก็เข้ามาซ้ายมือก็จะเป็นเตียงเลยนะคะ ขนาดประมาณหกฟุตได้ป่ะป๊าเตียง <laughs> เนียมเลย เตียงสวยงามนะคะ แล้วก็ซ้ายมือของเราก็จะเป็นตู้ เมื่อกี้เปิดดูละ ก็จะมีรองเท้า แล้วก็มีไดร์เป่าผมขนาดใหญ่เลย ไดร์เป่าผมขนาดใหญ่มีตะกร้าใส่ผ้านะคะ แล้วก็รองเท้าสองคู่ ก็เมื่อตะกี้ไกด์แนะนำมาว่า น้ำที่อยู่ข้างนอก เป็นน้ำที่ไม่เย็นเราทานได้ นะคะ น้ำนี่คือฟรีนะคะสองขวดนี่เลย
เขาบอกว่า มียาพิษห้ามกิน
อ่า เพราะว่าคนไทยเนี่ยมาจากเมืองร้อนชอบกินน้ำเย็นนะคะเพราะฉะนั้นของในตู้เย็นคือของที่จ่ายตังค์แล้วก็มีกลางคืนถ้าหิวนะคะ แต่เราไม่หิวเพราะเมื่อกี้เราไปกินมาเรียบร้อยแล้วเราไปทานมาเรียบร้อยแล้วนะคะบุฟเฟ่ต์แล้วมีกระติกน้ำด้วยป่ะปะ เหมาะมากอยู่ใกล้กันเลยนะคะกระต้ม ต้ม มาม่าเหรอ แล้วก็ทีวีนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาดูทีวีกันค่ะ โทรศัพท์ใกล้ตัวเลยค่ะพรุ่งนี้ หกเจ็ดแปด นะคะ อันนี้จะรกหน่อยนึง แต่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเรา แล้วก็มีเก้าอี้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ แอน
วิวอย่างดีนะดี เป็นวิวในเมืองเลยนะฮะ นี่นะแต่วันนี้ฝนตก ก็เสียเซลล์นิดหน่อยนะ ก็อุตส่าห์มาธันวาแล้วฝนก็ตกนะก็ประมาณนี้นะห้องห้องพักนะเขาบอกว่าเป็นโรงแรมระดับสี่ดาว
มกรา จ้ะ
นะ โอเค นี่เรามามินิมาร์ทนะ ก็อยู่ใกล้ๆโรงแรม
ประมาณสามสิบเมตร
เดี๋ยวเรามาดูนะมินิมาร์ทเวียดนามเนี่ย เขาจะมีอะไรบ้าง
อะไรเลย สบาย ไม่หรอก
นี่ภาษาเกาหลีนะรู้สึกจะเป็นเกาหลี
ภาษาไทย
<laughs> นะ
น้ำสวรส
นี่ น่าจะคุ้นนะเนี่ย นี่น่าจะคุ้นนะ
น้ำสวรสอ่ะ
นี่นะฮะ รู้สึกจะมีสองภาษานะเนี่ย มันจะมีของเกาหลีด้วยเมื่อกี้นะฮะ
อ๋อป๊าป๊ามีกล้วยด้วย กล้วยเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
มีตู้น้ำนะ
อ้าว ยิ้มเลย
แล้วมันต้องมันหารเป็นเงินไทยยังไงนะ
นี่
นี่ไอติม
너는 별을 보자며 내 몸을 당겨서 단 한 번의 달빛을 내 눈에 담았어. Every time I look up in the
รวมเบียร์นี่
เบียร์ท้องถิ่นเขาแนะนำวันนี้
เบียร์เบียร์ท้องถิ่นที่นี่ชื่ออะไร
ลาลาลูลาลู
อ๋อลาลู่อ่ะอันนี้นะ ท้องถิ่นของ ดานัง ส่วน ไอเนี้ยคล้ายๆสิงห์บ้านเราเลยเนี่ย
สวยนะลูก
ไส้ฮ่อน
สอง
เนี่ยคำนวณไหม
หนึ่งสอง
ยี่สิบยี่สิบสองบาทกระป๋องละยี่สิบสองบาท
อืม
ใช่
กระป๋องละยี่สิบสองบาท
ป้าป้าป้าทำกองแย้
อันนี้มันมีมีสองแบบคืออะไรเนี่ย
อันนี้แบบ smooth smooth กับ
สมูท
original เนี่ย original smooth
อืม
จะนุ่มนุ่มกว่า
อืม อ้าว
กล้องหน้าดีกว่าลูก
นี่เกาหลีมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย เนี่ยก็มีของอาหารเกาหลีเนี่ย น้ำผลไม้ เนี่ย เนี่ยเป็นเกาหลีนะหรือว่าที่เนี่ยเกาหลีนะ น่าจะเยอะเลยเป็นอาหารเกาหลี นะมีเกาหลีกับไทยอย่างนี้อันนี้ก็เกาหลี เนี่ยเกาหลีทั้งนั้นเลยนะ อย่างเนี้ยของของเวียดนามแท้ๆนี่หายาก มีของเกาหลีของไทยเยอะเลยนะ นะ นี่บริเวณ หน้าโรงแรมนะ นี่ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว มีคาราโอเกะด้วยนะ ด้านล่างของโรงแรมนะฮะ แต่น่าจะ ร้องกันไม่รู้เรื่องนะ นี่โรงแรมเรานะฮะที่พักคืนนี้ โรงแรมสี่ดาวนะ ถ้าห้าดาวก็คือไก่ย่างนะนี่แค่สี่ดาวนะ นี่เลยสี่การ์เด้น นี่นะฮะ สี่การ์เด้น นี่นะบริเวณ ล็อบบี้โรงแรม สวยงาม สำหรับคนที่ต้องการจะดูวิธีการเดินทางไปอาคารใหม่นะ แซด วัน นะฮะ ก็สามารถ เข้าไปดูได้ อีกคลิปหนึ่งนะผมทำแยกไว้นะฮะ ส่วนโปรแกรมวันแรกอ่ามาเวียดนามเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเนื่องจากดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจฝนตกซะงั้นนะฮะ อ่าก็มารับประทานอาหารเสร็จก็เข้าโรงแรมเลยนะ วันแรกก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ วันที่สองเนี่ย นะก็โปรแกรมก็น่าจะแน่นหน่อย นะครับ ยังไงก็ โปรดติดตามตอนต่อไปว่าฝนจะตกไหม